สวัสดีครับปะคู่เดียวพกพาวันนี้ผมมินบารยองจะพามาดูน้องบิ๊กหนัก 90 กิโลกรัมกับตารางฝึกพื้นฐานของเขานะทุกคน ก็หลังจากที่เราได้กดดันเขาไปจากคลิป full planche นะที่บอกให้น้องมาเน้นฝึกพื้นฐานเพื่อกระชับหุ่นนะวันนี้น้องมันเกทับด้วยการส่งคลิปพื้นฐานมาให้ผมเช็คเลยนะว่าฟอร์มผมเป็นไงพี่มินก็มาเดี๋ยวมาดูกันเลยกับท่าดึงข้อนะในช่วงสุดท้ายแล้วก็ดูช่วงตัวนะน้องคุมตัวได้นิ่งมากอันนี้หนัก 90 จริงปะเนี่ย หนัก 90 มันคุมตัวนิ่งนักวะแล้วดึงแบบเป็น10ทีอะทุกคน ธรรมดาที่ไหนนะน้องบิ๊กของเรานะครับมาดูฟอร์มกับท่า L-sit บาร์เดียวโอ้โห พอทำ L-sit บาร์เดียวทุกคนดู ไม่เหมือนคนหนัก 90 เลยทุกคนเหมือนคนแบบหนัก 70 80 อยู่นะหุ่นนี้เริ่ม firm กระชับกันเลยทีเดียวเชียวนะพอกล้ามเนื้อหรือว่ามันกล้ามเนื้อเลือดลมมันสูบฉีดนะทุกคน ดูหน้าน้อง เห็นแล้วมันฮึกเหิมนะสำหรับคนที่หนัก 90 หรือคนที่หนัก 80 หรือคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับก็เอาน้องบิ๊กเนี่ยเป็นแรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจในการฝึกได้เลย ต่อไปนะครับเป็นท่าวิดพื้นโอเคเราชมมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามากดดันน้องมาหน่อยสิ มาดูสำหรับท่าวิดพื้นนะโอ้โหน้องบิ๊กตัวยังไม่นิ่งเลยปะโท ขาเขอดู โอ้โหวิดพื้นตัวไม่นิ่งได้ไงดึงข้อ L-sit อย่างสวยเนี่ย ไม่ได้นะครับน้องบิ๊กเนี่ยสังเกตดูช่วงตัวนะครับยังมีการเคลื่อนไหวอยู่นะมันต้องเกร็งตัวให้นิ่งนะครับขณะที่วิดพื้นนะฟอร์มมันถึงจะสุดเหมือนท่าดึงข้อกับ L-sit ไม่ได้นะไม่ได้น้องบิ๊กต้องแก้ใหม่นะสำหรับท่าวิดพื้นนะครับผม นี่เป็นไงเป็นไงเราหลอกตำหนิหลอกติน้องไม่ใช่ตำหนิหลอกติน้องมันไปนิดนึงนะแต่ตัวไม่นิ่งจริงๆนะครับก็แนะนำไปถ้าเป็นปกติแนะนำก็ต้องแนะนำแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ต่อไปสำหรับท่า dip บาร์คู่นะครับผม โอ้โหการคุมตัวถือว่านิ่งนะแล้วก็ลงลึกด้วยเพียงแต่ว่าน้องอาจจะแอนอกโฟกัสหน้าอกอยู่นะครับแต่ว่าฟอร์มที่ควรจะฝึกควรจะเป็นกลางสะบักนะน้องบิ๊กนะมันต้องเน้นแบบ street มันต้องฝึกต่อยอดเพื่อ street นะถ้าเราแอนอกโฟกัสหน้าอกนี่มันไม่ต่อยอดท่ายากนะครับ โอเคก็มาดูอีกหนึ่งท่านะครับน่าจะเป็นท่าสุดท้ายแล้วกับท่า L-sit บาร์คู่โอ้โหฝึกบนบาร์ต่ำบนพื้นด้วยนะคือฝึกบาร์ต่ำบนพื้นเกร็งค้างแบบนี้นะครับขาแตะพื้นเมื่อไหร่นี่คือจบเลยมันจะบังคับให้เราฝึก L-sit นะครับยังไงก็ลองเอาน้องบิ๊กไปเป็นแรงผลักดันในการฝึกดูรอบนี้มาแบบโหดเลยเหมือนแบบเฮ้ยพี่ผมฝึกอยู่นะอะไรแบบนี้นะทุกคน